ต่อมานะคะเป็นเกี่ยวกับการสอนให้น้องหมาเนี่ยหมุนหรือว่า roll ค่ะ ก็คือ roll over ก็คือเหมือนให้พลิกตัวนะคะ โดยที่เริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้องเริ่ม stand by ที่ท่าหมอบก่อนค่ะ down roll eclair roll roll good boy ก็คือเริ่มแรกเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ค่อยคล่องก่อนค่ะ เพราะเหมือนกับเขาก็ไม่รู้ว่าจะให้เรา roll ก็คือเราต้องถือมือที่ถือขนมเนี่ยนะคะจะต้องคอยเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยหมุนตัวไปค่ะ Sit down roll อย่างนี้ค่ะ พอคล่องแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มต้น ก็ค่อยๆสั่งซ้ำๆฝึกอย่างนี้ค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ ต่อครั้งแล้วก็ดูว่าเขาเนี่ยคล่องขึ้นไหมค่ะ โดยที่จะต้องทวน ทุกวันนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยจำได้ค่ะ